สวัสดีค่ะพบกับช่องยายตุ๋ง Channel อีกแล้วค่ะวันนี้
วันนี้ยายตุ๋งจะพาไปตัดหน่อไม้มาทำหมกหน่อไม้
จะบกแบบ
หมกหน่อไม้ใส่หมูแบบห่อด้วยใบตอง ใช่ไหม
แบบโบราณ
ใช่ใส่กะทิห่อใบตอง
แต่ว่าก่อนอื่นมาถึงไร่ถึงสวนก็ต้องก่อไฟก่อนจ้า
ก่อไฟไล่ยุงก่อน
ไล่ยุ่งกันยุ่งหลายหลายตอนนี้
แล้วก็สิไปเอาหน่อไม้มาหมกจ้ะ คิดว่าติดไหมหนู
แต่ความสามารถเจ้าแล้ว
คิดว่าติดก็ติดนะ ติดก็ติด
เมื่อคืนฝนตก
ชื้นหน่อย
มันชื้นเอางานหน่อยๆละแม่
เดี๋ยวติดอยู่ติดอยู่
เอางานใหญ่ออกก่อน
ติดอยู่ติดอยู่
เอาแต่งานน้อยๆเข้าไป
คืนใส่ไปเลย เดี๋ยวจะไปหาฟืนต้นใหญ่ๆมาซุ่มใส่ ใส่เยอะ
ใส่มาลวด
ใส่มันกล้าเลยนะ
ใส่ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ใส่ฝั่งนี้ อะไรนะ
มีตังเดี๋ยวมาบูรณะให้สวยนะ
มาบูรณะเถียงนาน้อยเหรอ
เห็นน้อยทำให้ดีกว่านี้อีก
กวาดทำความสะอาดกันจ้า
ทำให้ดีกว่านี้หน่อย ไปนอนเว้นเดี๋ยวไฟก็เข้าแล้ว
ไฟมาแล้วแต่ว่าเขายังไม่ได้ดึงเขาสวนเขาซื้อ
ใช่ไฟมาแล้ว
ไปจ้าไปเอาหน่อไม้
ไปจะไปเอาหน่อไม้เอาหน่อไม้จ้า เอากระตาเอากระตาก็ ไปเก็บหน่อไม้เก็บหน่อไม้ตัดหน่อไม้ อึบอึบ หน่อใหญ่หลาย
สองหนอกับพ่อมั้งเนี่ยเนาะ มันจะได้หลายมกอยู่
เนื้อมันเยอะนะ หน่อประมาณเนี้ย ต้องให้ลุงต่อยลูกน้องมาเอา
แห้ง
หน่อเบ้อเร่อเลยนี่เห็นไหม โอ้ยมีแต่หน่อไม้ ไม้เลยจะแทงตา ได้ไหม ลำบากอ่ะหน่อมันใหญ่อ่ะ มันไม่ดุกดิกเลยอ่ะ ได้ละได้ละ นี่จ้า หน่อเบ้อเร่อเลย
ไป
ตะกร้าอยู่ไหน พอเนาะ
พอละสามหน่อไป
สามหน่อก็ตั้งเยอะข้างในก็มีเยอะนั่นน่ะหนึ่งสอง
เยอะอยู่เยอะอยู่
หลายหน่ออยู่
มันยังไม่ยาว เอาใบตองกันจ้ะ ถึงไหมล่ะ ตัวเตี้ยๆนะ
โอ้ยน้ำ ลงไหม แม่จะเผานี่ก่อนด้วย เอาใบตองตั้งไว้ก่อนเนาะ
โอเค
เอาใบตองตั้งไว้ก่อนจ้ะ อบความร้อนก่อน โอ้ยควัน
ระวังอันซึ่งเจ้าสิล่มหั้นนะ ค้างใบตองก่อน
ไม่ต้องให้อ่อน
เฮาก็สิเผาหน่อไม้จ้า หน่อไม้ที่เฮาไปเอามาเมื่อกี้เฮาก็สิเผา
เผาให้มันไหม้
เผาให้มันไหม้เลย แล้วเฮาจั่งค่อยมาปอกแล้วก็มาเคี่ยน
ข้างในจะได้สุก
เป็นตาได้หลายอยู่ดอกหน่อบักใหญ่หนึ่ง
หน่อใหญ่มากเลย สมัยเป็นเด็กน้อย เฒ่าอยากกินแกง อยากกินซุปหน่อไม้เฒ่า ก่อไฟหมกหน่อไม้ให้แน่
เฒ่า
สิเฮ็ดซุปหน่อไม้นะเฒ่า <laughs> พ่อกับแม่
ไผ ยายบ่
ใช่
เฒ่าอยากกินซุปหน่อไม้ เจ้าไปเอาหน่อไม้อยู่ไฮ่มาเผาดี
ๆ พ่อก็ไปตัดมา
เออ
ตัดมาเสร็จพ่อก็มาเผา ที่บอกถึงพ่อนะ ตอนนี้พ่อบ่มีแล้วนะ
พ่อเสียแล้วจ้า
พ่อเราไม่มีแล้ว
เว้าถึงพ่อแล้ว เฮ็ดให้ลูกให้เมียกินเนาะ
คิดฮอดพ่อเขาเนาะ
เฒ่า
เก็บ
เก็บผักอีตู่ก่อนจ้า
เอาแต่ปลาย อันนี้ก็หอมนะ
เหรอ
เออ ใช่ ไม่จำเป็นจะต้องว่าหอม
ยอดมันอย่างนี้ไง นี่ไง นี่ไง
เด็ดมา
นี่ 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 อย่าเอาบาดอกแก่ไหมล่ะ เออ ยอดมันสั่นละ
แบบเนาะ ไปถึงเราจะไม่ต้องไปเด็ดใหม่ เอาจากต้นมันนี่แหละ เด็ดแบบนี้
นี่ นี่ ยอดนี่
นะ
นั่นละ
พอไหม ไม่ต้องเอาเยอะเนาะ
พอ พอ ไป
ไป
ขับรถอ้อมสวนมาเอาตะไคร้ก่อนจ้ะ มาเอากอนี้นะ
กอไหน
ตอนนั้นมันจะหมดอยู่แล้ว
กอไหนใกล้ก็เอาตอนนั้นแหละ
เอาจนสีดับแนวแล้ว
ก็ไม่ได้เอามีดมานะ
บิดเอาก็ได้
หักเอาเลยนะ นี่ เอากี่หัว
สามสี่หัวเอามา
ตะไคร้ละเยอะ สี่หัวใช่ไหม
ตะไคร้พันธุ์นี้กรอบๆ เอามือบิดเอาก็ได้เด้
หมดทั้งก่อเลย
ไป โอ้ ตาย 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 ฮ้อน ฮ้อน เออ ยายตุ๋งกะซอยหอมแดงกระเทียมพริกแห้งพริกสด
ใส่เข้าไป
แล้วก็จั่งสิตำจ้า
ใส่เข้าไป
ตำเครื่องก่อน
ซากนะ
อ่ะตำ
มองเห็นไหม
เห็น แจ่มแจ้งแดงแจ๋
นี่เหรอ ทำเครื่องหมก เครื่องห่อหมก ห่อหมกหน่อไม้
นี่ก็ต้นหอม ซอยไปแล้วจ้าผักอีตูใบมะกรูด ผักอีตูเก็บมาจาก ไร่เฮาคือกันยายตุ๋งปลูกใบมะกรูด หน่อไม้เฮาก็ยังบ่ทันได้ที่อยู่ต้องเผาอีกจักหน่อย
ก็เบียร์แล้วเด้อ
ใส่ข้าวเบื่อเข้าไปจ้า
เศร้าก็เบื่อใส่ ตามหมูเสียแกกระเด็นกระดอนใส่ตาบ่นะ
แทนที่ว่าสิหยีน้ำออกก่อนบ่เด้
บ่เศร้าอ่ะไม่เศร้าอ่ะ โอเค
ตำต่อ
ตำต่อตำต่อ ตำเบาๆตัว ได้บอกกระเด็นนี่จะเขาเบียร์
ถอยถอยร้อน
ร้อนเอาตั้งไว้ให้มันเย็นก่อน แบบนี้ก็ได้นะ ไหม้ไปไหม
<laughs> ปอกออกแล้วก็ล้างทำความสะอาด
ปอกก่อนจ้ะปอกก่อน ปอกแล้วก็จะได้แบบนี้จ้า
หอมเนาะ
หอมหน่อไม้เผา
หน่อไม้เผามันสิหอม
อันที่ดำๆเขาก็เลาะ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 มันออก เราไม่ต้องการ แล้วก็มันออก
หนูว่าเฮาเผาไหมพูด
ไม่เป็นไร เอากะอันดำๆใช่ไหมเผาก็ต้องเผาให้มันสุกอยู่ดีแหละอันดำๆเนี่ยที่เราไม่ต้องการเนี่ยเราก็ เลาะเลาะเลาะมันออก มันก็จะเหลือข้างในหอมๆใช่ไหม
แม่น
ไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วมันก็ออกมา ร้อนก็ทนเอา ร้อนก็ทนเอาโอ้ย ร้อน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  ออกก่อนไหม
พุ่นน่ะสามโตพุ่นน่ะมา
อะไร
หมา
เอิ้นกันตัวเขามาแล้วเขามาแล้ว
นอนรอพุ่นน่ะ <laughs> ล้างทำความสะอาดแล้วเราก็สิมาเคี่ยนจ้ะ หน่อใหญ่เนาะ
ใช่สังเกตซ่อม
<laughs> สมอ่อนแอมากเลยอ่ะ
ใช่ เอาแบบออกข้างก็ได้ เคี่ยวให้มันเป็นฝอยเป็นเส้นฝอยๆแต่แล้วเราก็ต้องมาสับให้มันสั่นๆอยู่ดีอ่ะใช่ไหม
เคี่ยวแล้วก็ไปต้มให้มันจืดจักหน่อยบ่โดนหรอกจ้ะต้มประมาณ10 นาทีใส่เกลือเข้าไป แล้วจังเฮาเอาจังเอามา มาหมก
ให้แน่ให้แน่ ซ่อมบ่อ่อนแอก็ได้ เอา
เคี่ยวแล้วแล้วเฮาก็สิ
ตั้งไฟ
ตั้งไฟจ้ะเอามาต้มใส่เกลือจักหน่อยแล้วก็ต้มให้มันจืดจ้า
ต้มให้หน่อไม้มันสุก โอเคปิดฝา
ปิดฝาค่ะ
ปิดฝา
เก็บยานางก่อนจ้า
อย่านั่งห้องก็เยอะแยะในสวน
ในสวนก็มียานาง
เห็นไหม เยอะเอาพอประมาณเนาะ
จ้า
เอาไปพอละ
ไปยอง
ละเริ่มเขียวละ เริ่มเขียวย่องย่อง
ก็ขุ่นๆ
เอาเขียวอึมลืม
ตอนนี้น้ำมันเฮาก็จืดแล้วจ้าเฮาก็สิยกลงแล้วก็เฮาสิมา บีบน้ำมันออกแล้วเฮาก็สิมาปรุงจ้า ก็สิมาปรุงแล้วจ้า ใส่พริกที่เฮาตำไว้แล้วเครื่องที่เฮาตำไว้แล้วใส่ข้าวเบียร์น้ำก็สิใส่ลงไปเลยจ้า ปรุงเลย
ปรุงเลยนะ
ใส่
ใส่ปลาร้าก่อน
ปลาร้า2 ช้อน2 ทัพพี
1 2
รสดี1 ช้อน
อันนี้รสดี1ช้อน
ผงชูรสค่ะ
ชูรส1ช้อน โอเค
น้ำปลาหน่อยนึงน้ำปลาไป
ปลายช้อน
ใส่สักครึ่งนึง
โอเคเนาะ
พอจ้าใส่เข้าไป
กะทิเลยไหม
ใส่นี่ก่อน
ใส่น้ำใบยะนาง
น้ำย่านางก่อน ไม่ต้องหมดนะใส่ครึ่งนึงก่อนพอแล้วก็คนก่อนจ้ะ
ตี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 เข้ากัน
คนให้มันเข้ากันค่ะ
ใส่ใบยะนางอีกเนาะ
เดี๋ยวเขาสิใส่กะทิอยู่
เหรอ
คนให้มันเข้ากันซะก่อน ไอ้ตรงนี้เฮ็ดอาหารอีสานมาเป็นเด้อนี่เด้อ ต้องคอยบอกนะ บ่ซั่นเราสิเฮ็ดเป็นน้ำจงเหลงเลยเด้อนี่
อ๋อมีผู้กำกับจะมีผู้กำกับ ว้าก็เฮ็ดได้อยู่เห็นว่าก็ได้ ทำได้อยู่
ใส่กะทิเข้าไป พอมันเข้ากันแล้วเราก็สิใส่กะทิจ้าเขย่าก่อน ใส่เข้าไป
โอ้ตายแล้ว
หนึ่งสองทัพพีใส่เข้าไป
นี่เลยนะ
โอเคจ้าใส่สองทัพพีก่อนเดี๋ยวคนดูก่อน
ใส่อีกไหม
ใส่ยะนางเข้าไปสักทัพพีหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่กะทิอีกสักทัพพีหนึ่ง โอเค
พอไหม
แล้วก็คนเลยค่ะ
ได้หรือยัง
ชิมก่อนค่ะ
ชิมก่อนจ้ะ
รสชาติเฮาเป็นไง
ได้แล้วจ้ะได้
ในรสชาติที่เฮาต้องการแล้วเนาะ
โอเค ได้แล้วได้แล้ว
โอเคใส่หมูเข้าไปค่ะ
ใส่หม
หมูทีู่เราซอยไว้ค่ะ
ใส่หมดไหมเนี่ยหมู
หมดเลยใส่หมดเลย
คนจากคนคนคน
คนให้เป็นเนื้อเดียวกันไปเลย คลุกเคล้า ให้มันเข้ากัน
อันนี้เรา
พอเข้ากันแล้วเราก็ใส่ผักจ้า
ต้นหอม
ต้นหอมผักอีตู
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดใส่เข้าไปค่ะ
ใส่หมดเลย อันนี้ก็เป็นตะแซ่บเนาะ
สีห่อล่ะค่ะ
อ๋อนี่ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนั้นแหละ
ตรงห่อเป็นอยู่เด้ ง่ายๆ สวยมากเลย เฮือนอันห้าสวยสวยสวย นี่ เรียบร้อย
อันนี้ห่อพิเศษจ้ะ
และหมก พิเศษแต่หมกพิเศษ
โอ้ห่อบักใหญ่
ใหญ่มาก มันกัดได้อยู่จ้า นี่หมกใหญ่มากเลย
หมกจัมโบ้
เสร็จ
จะได้ก็สเปค หนึ่งละจ้า
ไปเลยไปนึ่งกัน
อ่ะ
นึ่งแล้วจ้า น้ำร้อนละโอเค
เอาปิดสิ
มาให้นี่
เสร็จแล้วจ้าเฮาก็สิรอเนาะหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงจ้า หนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง
ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ อะไรนะ ดูซิสุกยัง หอมแล้ว
หนึ่งต่ออีกจักหน่อยใบตองมันยังเขียวอยู่เลย
ปิดฝา รอก่อน นั่งรอนั่งรอระหว่างรอ หนึ่งสอง
เปิด
แว
<laughs>
บ <laughs> น่าจะสุกแล้วทีนี้
น่าจะสุกแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวสิเอามา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เปิดเบิ้งเอามาจากหมก เอาหมกเล็กสิ
หมกที่ใหญ่ที่สุดนะ หมกเล็กเหรอ นึกว่าหมกที่ใหญ่ที่สุดเอาไปตรงกลางเนาะ
<laughs> เอาหมกตรงกลาง
เอาไป แกะดูก่อน
สิแกะเบิ้งกันว่ามันสุก เนื้อหมูสุกหรือยัง
โอเค
มื้อนี้อยู่กันนำกันสองคนออมแอมนี่ล่ะจ้า
นี่ สุกแล้วจ้า
โอ้สุกโอ้ยไปแต่แซ่บสุกแล้วค่ะ
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วหอม
สุกแล้วหอมมาก
เสร็จแล้วค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หม
หมกหน่อไม้ใส่หูมู
หมกแบบใบตองหมกแบบโบราณพื้นบ้านบ้านเฮานี่ล่ะ
ใช่ บ้านเฮาเวลากินหมกหน่อไม้กะ
เอาง่ายๆ
จะหมกแบบนี้แหละ
ก็สิมีขั้นตอนแบบนี้ล่ะจ้า
จ้ะยุ่งยากหน่อยนิดนึงแต่ก็แซ่
อยู่อย่างแต่ว่าแซ่บหอม
บใช่ไหมแต่ก็แซ่บ
หอมหน่อไม้เผาเนาะ
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ